อ้าวมาถึงวัดท่านแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ไฮไลท์นะงานเนี้ยทริปนี้สุดยอดเลย อู้
นี่พญานาคเล่นน้ำอยู่ตรงนี้
นี่ไงหลวงปู่
อ๋อ สองคน
นี่ไงนี่ไงหนูถ่ายแล้วพี่ปองนี่ นี่ นี่โอ้โหถ่ายแล้วถ่ายแล้วค่ะ ถูกเออนุ่น เออ นุ่นหาที่ไหนได้ในทริปนี้สุดยอดเลยนะพี่เข่ง นี่ไงหลวงพ่อหลวงปู่ก็นั่งอยู่นั่นน่ะ โหน้ำท่วมวัดโหกี่เม็ดนี่
โอ้โหมานี่เม็ดนึงนะครับยืนอยู่เทิงนี่
เม่นบ่
ครับยืนแถวนี้มานี่
พี่น้อยถ่ายวิดีโอตรงนี้แล้วกัน
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้วเอา เจ้าขึ้นไปศาลาเขาจะถ่ายวิดีโอให้เลย
ได้แล้ว
ได้
ไปกราบท่าน
เหยียบนี่ราคามันไปเด้อ
เดี๋ยว
จับไปเด้อพี่เดี๋ยวยันต่ำเด้อยันต่ำดันไปน้ำ
ระวังมือนะจ๊ะ
เขาทำไงอ่ะ
เดี๋ยวครับเด้อเดี๋ยวผมยืดเรือ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยว
ก่อนเด้อ
เขาสอน
ครับ
เราก็จับเลยนี่
ยึดเรือก่อน
ครับขึ้นเหยียบบันไดแล้วข้ามด้วยครับนั่น
โอเค อ้าว
ครับผม
ฮะ ขึ้นเลยเหรอลอดไปตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นเลย ใช่ใช่รอดเลยพี่เคง
ลอดก็ได้ครับข้ามก็ได้ครับ ลอดข้างบนนะครับลอดตามไม้ลอดยาก
ขึ้นไปเลย
ลอดทีละคน
เออเอา
ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
สุดยอดเลย
เหยียบ
แล้วแต่รอดถนัด
งานนี่
ลอดก้มต่ำดิ
ข้ามเลยก็ได้
ข้ามเลยก็ได้
ข้ามเลยก็ได้ไม่
ข้ามเลยก็ได้
ข้ามเลย
เป็นไร ได้เลยไม่เป็นไรจ้านั่นแหละ
ได้สิ ไม้เข่งทำให้ดูก่อนนะเห็นไหม
ผู้น้อยกับผู้ใหญ่บ่คือกัน
เหยียบขั้นบนนะครับยังไงครับ
เออโอเค
นั่นแล้ว นี่แหละวิบาก
ใช่ไหม
แม่
ถ้าบุญถึงก็จะมา
เออนั่นรอดก็ได้ครับผม
นี่คอยตัวเล็กดิ
ตัวใหญ่กระโดดไหลกันนะครับ
<laughs>
โทษค่ะพี่โทษ กราบหลวงพ่อ
ถอดเสื้อมันก็ได้ครับ
นมัสการหลวงพ่อเดี๋ยวเด้อบัดเนี้ย ให้คนงามขึ้นก่อนบุคนงามขึ้นขึ้นลุ้นหมู่
คนงามกันรุ่น
<laughs> อึ๊บ
ครับผม
นี่อะไรจะมีอุปสรรค
บ่ได้ยากบ่ได้ยานบ่เป็นตาย้าน
บอข่อยบ่ย่าน
ครับ
เราเป็นเด็กบ้านนอกอยู่แล้ว <laughs> เอ้ยเหมือนหนูเคยเห็นหลวงพ่อเนาะ
บ้านทำหน้าบ่ท่วมนี่เขาหายากเลยครับ